ไอทีประจำบ้านสวัสดีครับ คลิปนี้มีอุปกรณ์ที่ใช้ในรถยนต์มาฝากอีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็น GPS tracking เอาไว้ติดตามรถยนต์ของเรา ซึ่งสามารถดูผลในมือถือได้นะครับ มีข้อดีหลาย ๆ อย่างที่ใช้แล้วรู้สึกประทับใจอยากจะเอามาแนะนำนะครับ เผื่อใครที่กำลังมองหา GPS tracking เอาไว้ติดตามรถยนต์ของเราอยู่นะครับ ตัวนี้ถือว่าใช้ดีมากนะครับ ผมมี 2 ตัวอย่างตัวซ้ายเนี่ยนะครับ เป็นอุปกรณ์ตัวเก่าใช้งานร่วมกับเว็บไซต์เดียวกันนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณ 2 ปีกว่าที่แล้วนะครับ อาจจะ 3 ปีด้วยซ้ำไป ผมซื้อรุ่นทางซ้ายมา ตอนนี้แบตบวมนะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ พอดีถอดแบตออกก็ หลังจากที่ถอดแบตของตัวซ้ายนี้ออกนะครับ ปรากฏว่าเขา expire จากระบบไป ระบบแจ้งเตือนว่าไม่สามารถใช้งานได้ เสียบเข้าไปแล้วใส่ซิมเข้าไปแล้วก็ใส่ไม่ได้นะครับ ตัวนี้ก็เลยจำเป็นต้องซื้อตัวใหม่นะครับ ได้ตัวใหม่มาก็ค่อนข้างดูดีเลยครับ ขนาดกระทัดรัดพอสมควรนะครับ มีสัญลักษณ์ใหม่ด้วยนะครับ สัญลักษณ์นี้จะเห็นค่อนข้างเยอะในเว็บซื้อขายออนไลน์นะครับ เมื่อลองเทียบกันดูก็จะเห็นว่าขนาดเล็กลงพอสมควรเลยนะ ประมาณเซนครึ่งนะครับ เล็กลงพอสมควรสามารถประหยัดพื้นที่ได้อีกนะครับ เวลาเราเสียบพอร์ต OBD เนี่ยก็จะได้ไม่ไปขวางอย่างอื่นในรถเรานะครับ ขนาดเล็กลงพอสมควรแต่ว่าคุณภาพไม่ได้เล็กลงนะครับ เขาจะมีสัญลักษณ์ตัว GPS นะครับ เป็นสัญญาณบอกว่าพบสัญญาณ GPS นะครับ ถัดมาเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่าเชื่อมต่อได้แล้ว แล้วก็ตัวนี้เป็นซิมนะครับ ซิมใช้แบบไมโครซิมซึ่งเป็นซิมขนาดกลาง ไม่ใช่แบบปกติ แล้วก็ไม่ใช่นาโนนะครับ ขนาดกลางก็มีใช้ทั่วไป แล้วก็ทางซ้ายเป็นพอร์ตไมโคร USB ซึ่งเอาไว้แฟลชนะครับ แฟลช ROM อะไรทำนองนี้ โดยใช้ที่โรงงานนะครับ ตัว GPS ตัวนี้เนี่ย เขาจะรับไฟจากตัว OBD port ซึ่ง OBD port จะมีอยู่แล้วในรถยนต์ปัจจุบันเกือบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็มีมาตั้งแต่ปี 2005 แล้วนะครับในทำนองนี้ การใช้งานก็คือเราใส่ซิมเรียบร้อยก็เท่านั้นเองนะครับ ซิมแนะนำเป็นซิมที่มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย จะสามารถส่ง command แล้วก็ส่ง message เข้าไปได้ด้วยตามคู่มือ แต่ถ้าไม่จำเป็นก็ใช้แบบที่มีแค่ Data ก็ได้ เป็น multi SIM ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ในบางคำสั่งบางอย่างนะครับ จริงๆแล้วใน True Shop ก็มีสินค้าประเภทนี้อยู่นะครับ เป็น Car GPS Tracking นะครับ หลายๆคนก็อาจจะผ่านตาบ้างแล้วอยู่ใน True Shop นะครับ ถามว่าทำไมจำเป็นจะต้องมีการติดตามรถยนต์ด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็มีปัจจัยหรือเงื่อนไขอยู่บางอย่างเป็นโจทย์ให้คิดนะครับ ก็คือ 1 เราสามารถรู้ว่ารถเราอยู่ไหนตลอดเวลานะครับ 2 ก็คือถ้ารถหายเปิดมือถือก็รู้ละนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะปล่อยสัญญาณตลอดเวลา 3 เราสามารถเก็บประวัติการเดินทางของเราได้นะครับ คือเราเดินทางไปไหนสามารถย้อนหลังดูได้ 6 เดือน แล้วก็ 4 เป็นหลักฐานอ้างอิง เวลาที่เราต้องการทราบว่าเราอยู่ไหนเพื่อไปหาหลักฐานตามที่เหล่านั้น อย่างเช่น ถ้าเราต้องการรู้ว่าเมื่อวันที่ย้อนหลังกลับไปเราอยู่ที่ไหน แล้วเราจะได้ไปขอกล้องวงจรปิดเขาประมาณนั้นนะครับ 5 เราสามารถเก็บย้อนหลังได้ระยะเวลาเยอะมากนะครับสำหรับ GPS รุ่นนี้ยี่ห้อนี้ไม่แน่ใจว่ายี่ห้ออื่นมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็ GPS ตัวนี้มีความแม่นยำระยะ 5 เมตรนะครับ แล้วก็สุดท้ายข้อ 7 เนี่ย GPS ตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับ อัปเดตข้อมูลทุกๆ 5 วินาทีนะครับ เราสามารถที่จะได้รับความแม่นยำมากเลยนะครับ จากตัว GPS รุ่นนี้นะครับ สำหรับการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เราก็ต้องมีไมโครซิมก่อนนะครับ แล้วก็เอาไมโครซิมมาเสียบเข้าซิมตรงนี้นะครับ ในการใช้ไมโครซิมก็แนะนำเป็นซิมที่มีเบอร์ดีกว่า เป็นโปรโมชั่นแบบเล็กสุดก็ได้นะครับ ที่มี Data วิ่งผ่านนะครับ อาจจะประมาณเดือนละ100กว่าบาทและนองนี้นะครับ หรือจะเป็นมัลติซิมก็ได้นะครับ ซึ่งก็มี Data ไหลผ่านเหมือนกันนะครับ ลองมาดูการใช้งานคร่าวๆเขามีคู่มือมาให้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษ แต่ก็สำหรับคนที่อ่านภาษาอังกฤษได้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับสำหรับคนที่อ่านแล้วไม่เข้าใจก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีอธิบายวิธีการติดตั้งและวิธีการตั้งค่าไว้อย่างละเอียดนะครับ สำหรับการตั้งค่าก็อันดับแรกพอใส่ไปเรียบร้อยก็รอสัญญาณไฟก่อนนะครับ ก็จะมีสัญญาณไฟบอกนะครับ พอไฟติด 2 ดวงแล้วก็เริ่ม command ตามนี้เลย เขาจะมีขั้นตอนให้นะครับ ตามขั้นตอนเลย อันดับแรกก็ส่ง SMS link 1 2 3 4 5 6 ไปยังเบอร์นี่แหละครับ ประมาณนี้คร่าวๆนะครับ ถัดมาเป็นวิธีสังเกตสัญญาณนะครับ หลังจากที่เราเสียบเข้าไปที่พอร์ต OBD แล้วนะครับ เขาก็จะมีตารางบอกว่าสัญญาณไฟแต่ละสี คือบ่งบอกสถานะอะไรบ้างนะครับ ไฟดวงแรกเป็นไฟสีเขียวนะครับ เป็นสัญญาณมือถือ GSM นะครับ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวติดสว่างแสดงว่าเจอสัญญาณมือถือ แต่ถ้าเป็นสีเขียวแล้วกระพริบก็ไม่มีสัญญาณมือถือนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ถัดมา ส่วนไฟสีน้ำเงินนะครับ หรือสีฟ้าเนี่ยเป็นการบอกว่าเจอสัญญาณ GPS นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ไฟสีฟ้ากระพริบเร็วๆ ก็แสดงว่าเป็นการค้นหาสัญญาณ GPS อยู่นะครับ อะไรทำนองนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นวิธีการเข้าใช้งานเว็บไซต์ประมาณนี้โหลดแอปชื่อ DAGPS นะครับ ซึ่งผมมีแนะนำไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ แล้วก็เดี๋ยวจะแนะนำการใช้งานโปรแกรมอีกทีคร่าวๆนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ตามรูปเลยนะครับ มีทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับ เพื่อที่จะล็อกอินเข้าไปใช้งาน ซึ่งการใช้งานก็ง่ายมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน หลังจากที่เราติดตั้งตัว GPS ใส่ในรถที่พอร์ต OBD แล้วนะครับ เมื่อตัว GPS เขาจับสัญญาณได้นะครับ แล้วก็เขาเชื่อมต่อได้เขาจะเก็บตำแหน่งนะครับ แล้วก็สถานะขึ้นบน Cloud Service ของตัวเว็บนะครับ gps110.org นะครับ เราจะมาใช้งานตัวแอปตัวนี้ผ่านมือถือนะครับ เขาก็จะมีให้โหลดตัวนี้ QR code นะครับโหลดแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะสามารถล็อกอินได้ผ่าน 2 ช่องทาง ช่องทางแรกนะครับ ก็คือทางซ้ายมือเป็นเว็บนะครับ เดี๋ยวจะมาสาธิตอีกทีนึง แล้วก็อีกช่องทางขวานะครับ เป็นแอปในมือถือชื่อ DAGPS นะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลย มีทั้ง Play Store และ App Store นะครับ ผมจะสาธิตใน Apple นะครับ สำหรับตัว Apple เนี่ย search ได้เลย DAGPS แบบนี้นะครับ หลังจากโหลดมาก็เปิด ผมล็อกอินมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว default username ของเขาก็คือ เราจะใช้ IMEI นะครับ ดูชัดๆนะ ตรงนี้นะครับ เนี่ยเขาบอกว่าใช้เบอร์ IMEI ซึ่ง IMEI มีติดอยู่ที่ตัว GPS เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูได้เลยพลิกดูได้นะครับ ส่วนตัวในมือถือก็ล็อกอินด้วย IMEI นะครับ จากนั้นก็ใส่เบอร์ IMEI แล้วใส่ password default password เป็น 123456 นะครับ ก็จะขึ้นมาเป็นแบบนี้ นี่นะ เราสามารถดู location ปัจจุบันนี้นะครับ นี่นะ เขาสามารถบอกได้เลยนะครับว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะ ตำแหน่งนี้ผิดเพี้ยน 5 เมตร แล้วก็ เราสามารถดู history ย้อนหลังได้นะครับ ว่าเราไปไหนมา นี่นะ ผมจะลองใส่สักวันหนึ่งที่ผมเคยไปเที่ยวนะครับ ก็ select by yourself เราเลือกเองนะครับ ก็ย้อนหลังกลับไปยาวหน่อย ผมเลือกเป็นวันที่ 3 เดือน 11 ปี 2019 นะครับ ผมไปเที่ยวมานะครับ ก็โอเค นี่เลยเห็นไหมครับ เขามีบันทึกเอาไว้อย่างละเอียดเลยนะ นี่นะ เราสามารถให้เขา แจ้งเตือนได้นะครับ ให้เขาย้อนหลังให้ดูได้ว่าเราไปเส้นทางไหนนี่ไหมครับ นี่คืออัปเดตทุกๆ 5 วิ 5 วิผมขับรถนะนี่นะ ไปเส้นทางไหนชัดเจนมากเลยนะครับนี่นะ โอ้นี่รถเริ่มวิ่งเร็วนะครับ นี่นะ ไปกลับรถ เนี่ยนะครับ เขาก็จะวิ่งไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เก็บได้นะครับ ทุกๆ 5 วินาที เส้นทางชัดมากนะครับ นี่นะ มีการหมุนวนขึ้นนะครับ แล้วก็มีแวะนิดนึง แล้วมี P ก็คือ parking จอดนะครับ จอดปั๊มนะ โอ้โห นี่แหละครับ นี่สิ่งที่ได้นะครับ ชัดเจนมาก log ตัวนี้เก็บย้อนหลังได้ 6 เดือนอยู่บนคลาวด์ของเขานะครับ เนี่ย โอเค ทริปนี้นะครับเดินทางยาวไกลเก็บตลอดทริปเลย จริงๆก็เก็บทั้งวันละครับ ประมาณนั้นนะครับ นี่คือ ข้อดีที่อยากจะเอามาให้ชมกันนะครับ บนมือถือนะ แล้วก็ถัดมาเป็น alarm สามารถตั้งเตือนได้ ตั้งเตือน มีคนถอดแบตเตอรี่ได้นะครับ ให้สั่นได้ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ถัดมา เป็น service อันนี้ไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเป็น send command นี่แหละที่เราต้องมีเบอร์โทรเพื่อส่ง command เข้าไปนะครับ จะเปลี่ยน password จะให้โชว์ตำแหน่ง หรือจะเปลี่ยนเวลา sync time จาก 5 วิ ให้เก็บทุกๆ 10 วิหรือ 30 วิอย่างนี้ก็ได้นะครับ เราต้องส่ง command เข้าไปนี่ control command นะ cut off power อันนี้คงไม่สั่งนะครับ เราก็จะมี reboot send SMS อันนี้ SMS ก็คือส่ง SMS เข้าไป แต่ว่าส่งผ่านตัว Data จริงๆ ส่งอันนี้ก็ได้นะครับ ใส่ command เมื่อสักครู่ที่เราเห็น command admin command อื่นๆ ที่อยู่ในคู่มือนะครับ ถามว่า command คืออะไรนี่นะครับ เนี่ยเขาจะมี command ไว้ให้ เราสามารถใส่ตรงบล็อกเมื่อกี้นะครับ เป็น command พวกนี้นะครับ ลองศึกษาเอง ศึกษาดูได้ หรือไม่ก็ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมอธิบายไว้ก็ได้นะครับ ส่วนการใช้งานทางเว็บไซต์ก็ไม่ยากนะครับ ให้เข้ามาที่ URL ที่อยู่ด้านบนนะครับ ที่บอกว่าเป็น gps110.org ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใส่ username เป็น emi นะครับ แล้วก็ password ตัวเดียวกันกับที่ล็อกอินในแอปบนมือถือนะครับ หลังจากนั้นก็เข้ามา ในโปรแกรมก็กด accept เลยผมมีการบันทึกเอาไว้แล้วก็เลยเร็วหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเขาจะโชว์หน้านี้ซึ่งเป็นหน้าแรกนะครับ จะบอกว่ารถเราอยู่ที่ตำแหน่งไหนนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนกันเลยนะครับ ในส่วนด้านบนก็จะมีเมนู playback อยู่นะครับ เราสามารถกดเข้าไปเมนู playback เพื่อที่จะดูประวัติการใช้งานนะครับ แล้วเราก็เลือกเวลา ผมเลือกเวลาเดียวกันก็คือวันที่ 3 เดือน 11 2019 นะครับ ที่โชว์ในมือถือก็จะเป็นเส้นทางที่ผมไปเที่ยวกลับมานั่นเองนะครับ แบบนี้ สามารถดูได้ทั้งในเว็บแล้วก็บนมือถือนะครับ เป็นข้อมูลชุดเดียวกัน สามารถให้รายละเอียดได้นะครับ ซึ่งในส่วนของเว็บเนี่ยเราสามารถปรับสีได้นะครับ เห็นแถบบาร์สีเขียวด้านซ้ายมือไหมครับ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีได้ คือตอนนี้ถ้าความเร็วเกินนะครับ ที่เราตั้งไว้ในแถบก็จะขึ้นเป็นสีแดงบนเส้นทางเห็นไหมครับ เราสามารถเลือกสีได้นะครับ จะมีหลายสี ถ้าเกินเป็นสีแดง แต่ถ้าไม่เกินในขอบเขต หรือถ้าต่ำกว่าให้เป็นสีน้ำเงินอะไรทำนองนี้นะครับ ซึ่งเป็นความเร็วที่อยู่ในขอบเขตนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ การใช้งานมีอีกหลายฟังก์ชัน ก็ลองดูว่าจะใช้ฟังก์ชันไหนนะครับ สำหรับตัว GPS ตัวนี้ก็เป็นอะไรที่ราคาถูกมากนะครับ เป็นทางเลือกก็แล้วกัน ผมใช้งานมา 3 ปีก็ถือว่าโอเคอยู่ ถ้าเกิดมองในมุมความปลอดภัยนะครับ คิดว่าตรงนี้เนี่ยก็ต้องประเมินเอาเองว่าโอเคไหมนะครับ ผมใช้มา 3 ปียังไม่มีเหตุการณ์ ยังมีข้อมูลรั่วไหลนะครับ ผมเองก็คิดว่าโอเคไว้ใจได้นะครับ สำหรับ GPS ติดตามรถยนต์จริงๆ ก็มีทั้งบริษัทไทยและก็บริษัทจีนนะครับ ผมเลือกซื้อ GPS ตัวนี้เพราะว่าราคาถูกมากที่ผมซื้อประมาณ 450 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ใช้งานมา 2 ปีกว่าสำหรับอุปกรณ์ตัวนี้เล็กๆ ตัวนี้นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ เป็นทางเลือกสำหรับคนงบน้อย แต่ว่าอยากได้ของที่คุณภาพแล้วก็ตรงจริงๆ ไอทีประจำบ้านยืนยันนะครับ ลองเข้าไปดูสินค้า ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนได้นะครับ มีให้เลือกหลายร้านนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ